สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยได้มีประกาศตู้กาชา rerun มานะครับ นั่นก็คือตู้กาชา movie นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็น movie ของเซนะแล้วก็ชูเล่นะครับ เป็นตัวละครสองตัวนี้นะครับ ที่จะมาให้เปิดด้วยกันในวันที่ สิบแปด สิงหาบ่ายสองโมงนะครับ อยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาก่อนบ่ายสองโมงนะครับ ซึ่งในตู้เนี่ยแน่นอนเป็นตัวละครจากภาค movie หมดเลยนะครับ ก็จะมีภาคสามแล้วก็ภาคสี่แล้วก็ภาคสองนะครับ ก็ตัวเก่าเนี่ยเกิดใหม่ได้หมดเลยนะครับ ตัวเก่าเกิดใหม่ได้หมดเลย ซึ่งส่วนมากไม่ได้ใช้หรอกครับ ใช้แค่ลิงก์นะครับ ส่วนมากนะ อย่างคุสกะเนี่ยก็ใช้ลิงก์นะครับ อ่า ไอ้พวกนี้จำไม่ได้ว่าเก่งมากหรือเปล่านะครับ ดาร์คโลเคียพอเล่นได้นะ เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนนะ ใช้คำว่าเมื่อก่อนนะ เก่งอยู่ในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยมีตัวละครที่เก่งกว่าเยอะแล้วนะครับ โอโกะ ไม่ได้โอโกะสิมันชื่ออะไร โคคุโตะนะครับ โคคุโตะสีฟ้าเนี่ยเกิดใหม่แล้วดูดีกว่าเดิม ค่อนข้าง ค่อนข้างดูดีกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดนะครับ เล่นได้แต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าตัวละครสมัยใหม่นะครับ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าไอ้สองตัวละครนี้เนี่ยก็ใช่ว่าจะเก่งมากมายอะไรนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ อยู่ระดับที่ดูดีนะครับ ดูดีแต่ไม่ได้เก่งอะไรแบบที่มันเก่งเวอร์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยผมบอกเลยว่า เป็นตู้ที่คนชอบจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวละครพวกนี้เอาตรงๆไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ละตัวนะครับ ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคุณชอบคุณจะเอาไปใช้งานยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ถ้าคุณอยากจะเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกาชากันนะครับ สำหรับข้อมูลในตู้เนี่ย step ที่หนึ่ง step ที่หกใช้หนึ่งร้อยห้าสิบลูกแก้ววิญญาณนะครับ สองเจ็ด สองร้อย และที่เหลือสองร้อยห้าสิบหมดนะครับ แต่ที่มันพิเศษนะครับ ที่มันพิเศษไม่รู้ว่าพอขายไม่ออกหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ เขาเลยจัด rate ให้คุณไปเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหลุด rate ทุกกรณี คุณจะเปิด step ไหนโอกาสได้ห้าดาวอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พิเศษ step ที่ห้ากับสิบ เขาการันตีตัวละครห้าดาวให้คุณหนึ่งตัวนะครับ rate เยอะมากนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมไม่มีหลุด rate อีกนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบสะสม จะหาตัวละคร The Movie ตัวละคร Limited มา ตัวนี้ดูดีเลยนะครับ ในเรื่องของ rate นะครับ มัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และไม่มีหลุด rate ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหอมหวานสำหรับคนที่จะสะสมตัวละคร แล้วก็ขาดตัวละครเยอะๆนะครับ เอาจริงๆโดยรวมมันไม่ได้แย่มากนะสำหรับบางตัวละครนะครับ แต่คุสกะเนี่ย gameplay ค่อนข้างห่วย เขาเป็นสายตีปกติ แต่ว่าข้อดีคือลิงก์นะครับ เอาข้อดีมาลิงก์ได้อ่าโคคุโตะตัวนี้ gameplay โอเค ไม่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 ได้ถึงกับแย่นะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือใช้ได้แหละนะครับ Ability ก็โอเคนะครับไม่ได้แย่คือภาพรวมก็ก็ดูก็ไปได้นะครับลูเคียเหมือนกันนะครับส่วนสองตัวนี้ เฉยๆนะครับเฉยๆเลยพอๆคุสกะนะครับอยู่ระดับใกล้เคียงกันมันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ส่วนเจ้าเซนะกับ ชูเลนเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวแรกเลยนะครับชูเลนเขาเป็นเผ่าไร้สังกัด เป็นตัวละครสีฟ้านะครับสายโจมตีปกติเป็นหลัก เอ ที เค เนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดหน่วย ถ้าเทียบกับตัวละครสมัยใหม่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้สูง อยู่ระดับที่ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงเพราะว่ายังไม่ถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบตอนนี้จะเห็นได้เลยว่าตัวใหม่ๆเนี่ยมันเหยียบมาจะแปดร้อยอยู่แล้วนะครับอันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แย่นะในเรื่องของค่า เอ ที เค เอ ที เค พื้นฐานนะครับเขาเป็นผู้สั่งงานอารันคาตีอารันคาแรงขึ้นนะแล้วก็ชูเลนเนี่ยตีระยะประชิดนะครับตีระยะประชิดเป็นตัวละครทำ damage สีแดงนะครับแล้วทุกการโจมตีมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดไฟท่าสองเป็นท่าดูดนะครับเป็นท่าออร่าท่าขึ้นพลังนะครับจะทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยโดนดูดนะครับแล้วก็ขยับเขยื้อนไม่ได้ทำให้ได้ตีฟรีนะครับ ถ้าไม่ตายชูเลนติดไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนลิงก์ของเขาเนี่ยเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยไปหน่อยนะครับ passive ของเขาเนี่ยก็บล็อกการหลบหลีกอารันคาอันนี้คือข้อดีหลักๆของเขาเลยนะครับอารันคาไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีของเขาได้ก็คุณสามารถเอาไปใช้กับดันที่มันหลบหลีกได้นะครับ ไม่ติดแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับชูเลนตีกิวได้นะครับเพราะว่าอารันคาระยะประชิดเนี่ย ดันกิวจะเป็นบ่อน้ำแข็งคุณสามารถเอาชูเลนไปตีได้นะครับแล้วชูเลนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีท่าสองที่เอาไว้ดูดด้วยนะครับช่วยได้ค่อนข้างระดับหนึ่งเลยในการตีกิวนะครับ ability ของเขาเนาะที่ได้รับเนี่ยก็จะมีเพิ่มขอบเขตของท่าโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งความแรง skill บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตายแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายติดไฟเผาติดเพิ่มอีกสองวิลมเฉินบวกหนึ่งแล้วก็มี super armor นะครับสรุปโดยรวมชูเลนเนี่ยผมบอกเลยว่าการโจมตีปกติของเขาเนี่ยค่อนข้างกลางๆไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่มากนะครับคือเขาตีค่อนข้างที่จะมันมีเพิ่มความกว้างเห็นไหม เพิ่มขอบเขตท่าโจมตีมันดูกว้างก็จริงแต่มันระยะมันไม่ได้ไกลเท่าไหร่ อืมมันตีไม่ค่อยยาวอ่ะปกติบางตัวเนี่ยมันตีกว้างแล้วก็ มันตีกว้างแต่มันตีไปข้างหน้าที่ค่อนข้างแบบค่อนข้างยาวค่อนข้างไกลหน่อยหนึ่งสำหรับสายตีปกติแต่อันนี้คือแบบมันค่อนข้างประชิดอะนะครับสำหรับชูเลนแล้วก็แอนิเมชันการออกออกท่าโจมตีปกติเนี่ยไม่ได้เร็วด้วยนะครับไม่ได้เร็วมาก ท่าสองเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่ามันดูดศัตรูบางทีมันดูดมาแต่อีกฝ่ายอยู่ไกลมันตีไม่โดน มันตีโดนแค่ตัวละครที่ติดอยู่ใกล้ๆนะครับสำหรับชูเลนอันนี้คือข้อเสียของเขานะครับแต่ข้อดีก็ตามที่บอกว่ามันมีท่าดูดแล้วก็กันแข็งมีหลบหลีกอารันคาใครที่จะเอาไปตีในดันกิวเนี่ยนะครับสำหรับสายโจมตีปกติชูเลนผมว่าก็ work อีกตัวหนึ่งนะอ่าแต่ถ้ามีเนลเลียนแล้วเนลเลียนดีอ่ามีเนลเลียนเนี่ยเนลเลียนจะเก่งกว่าเนลเลียนจะบวกเยอะกว่าสำหรับเนลเลียนสีเขียวนะครับเธอจะเอาไปตีกิวแต่ชูเลนได้เรื่องของท่าสองเอามาดูดได้นะครับเอามาดูดได้เอามารวบ monster ได้ ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับชูเลน อ่ะตัวต่อไป เซนะนะครับเซนะเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็ตัวละครสีเขียวเป็นสาย skill เอส พี อยู่ที่แปดร้อยสิบเอ็ดหน่วยเทียบกับตัวละครใหม่ๆก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่อยู่ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับแปดร้อยสิบเอ็ดหน่วยมันไม่ได้น้อยและก็ไม่ได้มากเกินไปนะครับ ตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันมากแบบแปดร้อยห้าสิบบวกเนาะแปดร้อยสี่สิบเก้า แปดร้อยสี่สิบแปดไปเนี่ยแล้วก็แปดร้อยห้าสิบขึ้นอันนั้นคือเยอะแต่เซนะเนี่ย ก็ปีกว่าแล้วนะครับแปดร้อยสิบเอ็ดหน่วยเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้น้อยเกินไปนะไม่ได้น้อยแบบน่าเกลียดนะครับถือว่าโอเคอยู่เนาะเป็นผู้สังหารอารันคาเช่นกันนะครับเหมือนชูเรนแต่เซนะเนี่ยเป็นตัวละครตีระยะไกลนะครับก็คือโจมตีสีน้ำเงินนั่นเอง ทุกการโจมตีมีโอกาสทำให้ฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ได้นะครับส่วนถ้าไม่ตายติดแผลฉกรรจ์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูโดนนะครับ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ Ability ที่เซนะได้รับนะครับความเสียหายโจมตีปกติกับความเสียหายของ skill แรงขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit skill บวกหนึ่งทำให้ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่ออีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ติดเพิ่มอีกสองวิลมเฉินบวกหนึ่งมียกเลิกการศัตรูแล้วก็ drop หยาดน้ำสีฟ้าเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซนะนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ gameplay ไม่แย่นะสำหรับผมเนี่ย gameplay ค่อนข้างดูดีนะครับก็ ใช้คำว่าไม่ได้ดีมากอะแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับถ้าหนึ่งผลัก แต่ไม่ได้ผลักจ๋านะครับผลักไปข้างหน้าแบบจึกอะมันไม่ได้ผลักไกลนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับท่าสองรวบแล้วก็ระเบิดนะครับหมุนก่อนแล้วก็ระเบิดอีกทีหนึ่งท่าสามทั้งจอโดยรวมผมว่า gameplay ไม่ได้ห่วยนะครับแต่เธอไม่ได้แรงเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครเก่านะครับ ก็ไม่ได้เก่ามากหรอกปีหนึ่งปีกว่านะครับต้องบอกว่า ตั้งแต่ไอปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ไอตัวโอ artwork มามันแรงกันรัวๆเลยอะนะครับมันแรงกันรัวๆเลยตัวละครพวกนี้เลย ค่อนข้างเห็นได้ชัดว่ามันด้อยกว่าตัวละครใหม่ๆที่แบบมันใหม่ล่าสุดจริงๆนะครับเพราะว่า อย่าเอาไปเทียบกับตู้ปู่นะผมบอกไว้ก่อนไอ้ตู้ปู่ไอ้พวกตู้สงครามเลือดพันปีล่าสุดเนี่ยอย่าเอาไปเทียบถ้าเกิดคุณจะเทียบคุณเทียบกับตู้นี้ได้ เนี่ย ตัวละครมันพอๆไอ้พวกเนี้ยนะครับตัวละครมันคือระดับใกล้เคียงกันนะครับมันไม่ได้เวอร์วังเหมือน เหมือนตู้สงครามเลือดพันปีอ่ะเหมือนปู่ตัวนี้เนี่ย นะครับอ่ามันไม่ได้เวอร์วังถ้าเกิดเทียบมันเทียบปู่เก่ายังได้อยู่ปู่เขียวแบบ ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันยังได้อยู่เนี่ยไอ้พวกกิมจอยพวกอิชิดะอะไรพวกเนี้ย เนี่ยมันยังเทียบกันได้อยู่ปู่เขียวอะไรพวกเนี้ย อ่าเนี่ยยังพอเทียบกันได้อยู่คือมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบสมัยใหม่สมัยใหม่คือมันระเบิดเกินนะครับมันแรงกันแบบ โคตรแรงเลยนะครับ เออ ก็โดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่า มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะครับ ไอชูเลนเนี่ยข้อเสียอย่างแรกเลย gameplay นะครับมันไม่ได้ห่วยแตกหรอกนะ gameplay อ่ะแต่ มันเล่นบางจังหวะมันขัดนะครับมันจะมีจังหวะขัดๆอยู่สำหรับชูเลนนะครับแล้วเขาก็ ability ที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไปหน่อย เช่น เพิ่มความแรง skill กับเพิ่มความเสียหายทำให้ตายไม่จำเป็นต้องมีเขาเป็นสายโจมตีปกตินะครับแล้วเขาก็บวกความเสียหายโจมตีปกติค่อนข้างน้อยเลยนะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกจากตัวเองอีกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันรู้สึก ไม่ได้เก่งมากนะครับไม่ได้โดนอะไรขนาดนั้นนะครับค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมเคยรีวิวไว้แล้วสำหรับชูเลนกับเซนะนะครับไปดูได้นะครับไปดูได้นะผมไม่รู้ว่าในคลิปรีวิวครั้งก่อนผมพูดว่ามันเก่งหรือไม่เก่งอย่างแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอามาเทียบกับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวละครใหม่ๆเนี่ย ค่อนข้างเฉยๆกลางๆนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวละครปัจจุบันนะเพราะตัวละครปัจจุบันมันเก่งกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับไอชูเลนตัวนี้ มันไม่ได้มีของมาเล่นเยอะแบบ ability ที่ใช้ในดันกิวอะไรแบบนี้มันไม่มีมันไม่มีลูกเล่นนะครับไม่ค่อยมีลูกเล่นเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนเซนะ drop หยาดน้ำก็จริงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวละคร drop หยาดน้ำสีฟ้าเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็ บางตัว drop ทีเดียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับเซนะนี่ก็น้อยกว่าเพื่อนเลยแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร drop หยาดน้ำชุดแรกๆนะครับแต่ gameplay น้องไม่ได้แย่นะครับ gameplay น้องไม่ได้แย่นะครับแค่ ถ้าเกิดเอาติดนะก็คือท่าหนึ่งที่ผลักไปหน่อยหนึ่งนะครับผลักไปหน่อยหนึ่งไม่ได้ผลักจ๋าก็จริงแต่มันก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ที่ผลัก ท่าสองออกช้าไปนิดหนึ่งนะครับรวบแล้วก็กระโดดแล้วค่อยระเบิดนะครับความเร็วในแอนิเมชันของกรอบ skill ออก skill เนี่ยจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่ภาพรวมนะภาพรวมคือยังพอดูดีนะครับมันไม่ได้แบบ แย่แบบเห็นได้ชัดว่าแบบมันเล่นไม่ได้อะไรพวกนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้น นะครับอย่างน้อยดีกว่าสงครามเลือดพันปีเก่าๆบางตัวเยอะนะครับอ่าถ้าเกิดไม่ใช่เป็นพวกแบบ พวกแบบอิจิโกะลูเคีย พันปีสีแดงสีส้มอะไรพวกนี้นะครับมันยังเทียบกับตัวละครที่ไม่ได้ใหม่ไม่ได้หวือหวาได้นะครับ แต่ข้อดีของตัวพวกนี้เนี่ยจริงๆคือ limited เท่านั้นเลยนะครับไม่ออกจากตั๋วนะครับไม่ออกจากตั๋วไม่ออกกับการร่วมตู้อื่น อะไรทั้งสิ้นยกเว้นตู้ The Movie นะครับยกเว้นตู้ตระกูล The Movie เท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครจากภาค The Movie หมดเลยนะครับเป็นตัวละครหนังโลกเนาะเพราะฉะนั้น คุณไปคิดเอาว่าคุณชอบอยากได้หรือเปล่าอยากสะสมหรือเปล่านะครับเป็นตัวละคร limited แต่ตามที่บอกนะว่าไม่ได้เก่งแบบหวือหวาอะไรมากมายเลยแต่ละตัวค่อนข้างไปทางที่เฉยๆด้วยนะครับไม่ได้ดูแบบว้าวอะไรขนาดนั้นเลยนะครับแต่ก็มีข้อดีอยู่คือไอ้พวกเนี้ยหอคอยได้ หอคอยได้นะครับผมบอกเลยหอคอยได้บางตัวเก่งๆเนี่ยเอาไว้แค่หอคอยก็มีซะส่วนใหญ่นะครับบางตัวนะที่มันเก่งๆสมัยปัจจุบันนะครับเพราะว่าบางทีแบบมันมีทีมเล่นลงล็อกแล้วไอ้พวกที่ออกมาใหม่ๆเก่งๆก็หอคอยซะส่วนใหญ่ อื ไอตัวพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เอาไว้ลงหอคอยได้ นี่คือเด่นๆของเขาเลย ไอชูเลนยังพอเอาไปขยับเล่นในดันกิวอารันคาระยะระยะประชิดได้นะครับ เพราะว่ามีท่าดูดด้วย สร้างจังหวะให้เพื่อนได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ตามที่คนตามที่ผมบอกทุกคนนะ อ่าคุณจะใช้เพชรคุณต้องคิดดูดีๆนะครับ ตัวนี้ น่าสนใจไหมก็น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้ตัวละคร The Movie เพราะว่ามันไม่หลุด rate แถม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ อยากได้ลิงก์หรือเปล่า อยากเอาลิงก์มาใช้หรือเปล่า หรือว่าอยากได้ตัวละครมาสะสม ได้มารู้สึกยังไงบ้างแบบเอ้ย ผมเป็นสายสะสมได้มาก็มาลิงก์ได้ แล้วก็เป็นตัวละคร The Movie ด้วย เพิ่มมูลค่า ไอ ดี ตัวเองไปอะไรแบบนี้ก็ โอเคนะครับ อยู่ที่ทุกคนเลย หรือว่าใครที่ไม่ได้สนใจ Limited อยากได้แค่ตัวละครเก่งๆ ก็ไปตู้อื่นนะครับ ก็ไปตู้อื่น ตู้นี้คือ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับสังหารอรันคาทั้งคู่ใกล้ไกลนะครับ สาย skill กับสายโจมตีปกตินะครับสองตัวหลัก เนาะ ประมาณนี้นะครับโอ้เดี๋ยวจะมีคนถามผมแน่เลยว่าเฮ้ยพี่แล้วระหว่างตู้นี้เนี่ยไอ้ตู้เซนนะเนี่ยกับตู้ปู่ที่จะมาพรุ่งนี้ตู้ไหนดูดีกว่ากัน ถ้าเอาดูดีนะ ตู้เซนะดูดีกว่า ในเรื่องของตัวละครที่มันหายากกว่า ผมไม่ได้บอกความเก่งนะ ผมพูดถึงความหายากกว่านะครับ ความหายากกว่าตู้นี้ดูดีกว่าในเรื่องของการหาตัวละครยากกว่า แต่ถ้าจะเอาเก่งเน้นใช้งาน เน้นใช้งานไอ้ปู่เนี่ยใช้งานเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด และตัวละครในตู้เก่งกว่า นะครับ เก่งกว่า ภาพรวมในตู้ดูเก่งกว่า แต่ สามตัวนี้ ออกจากตั๋วได้หมดเลย ร่วมแจมก็ร่วมได้ มันออกได้หมดเลย เป็นตัวละครปกติเลย มีแค่ปู่ตัวเดียวที่ไม่ออกจากตั๋ว และก็ไม่ออกจากการร่วมแจมอื่นๆ ยกเว้นตู้สงครามเลือดพันปี นะครับเพราะปู่เป็นตัวละคร limited ตัวเดียว แต่โคตรเก่งนะครับ เก่งแบบเวอร์มากนะครับ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำได้เท่านี้นะครับ ลองคิดเอาเองว่าจะ อยากได้ตู้ไหน ถ้าอยากได้เก่งก็ตู้นี้ อยากได้แบบความพรีเมียมหน่อย พรีเมียมเยอะๆ limited เยอะๆ ก็ตู้ movie นะครับ ชอบไปไหนก็เอาอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ได้สนใจความเก่ง อยากได้มาสะสมตู้ก็ตามนั้นเลยนะครับ ตู้นี้ออกมาเนาะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ตู้มันไม่ได้เก่งใครจะเปิด โถ ตู้นี้ที่คนบอกว่ามันไม่เก่งยังมีคนเปิดเลยนะครับ คือเขาทำตู้ออกมายังไงก็มีคนเปิด ผมเชื่องั้นว่ายังไงก็ต้องมีคนเปิด ต่อให้ตู้มันจะดูแย่สำหรับคุณขนาดไหน แต่บางคนที่เขาจะเปิดมันอาจจะดูดีสำหรับเขาก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจแทนคนอื่นมากเกินไปนะครับ แบบ โอ้ไม่น่าเลยไปเปิดทำไม ผมเคยเห็นอยู่นะ ไม่น่าเลยไปเปิดทำไมก็เขาอยากเปิดก็ ไอ้นี่ไปสินะครับ แต่แนะนำอ่ะโอเคพอเข้าใจ แต่ถ้าไปด่าแถมด้วยเนี่ยอันนี้ คุณน่าจะโลกแคบเกินไปนะครับอ่ะเตือนหรือแนะนำได้แต่ เขาไปเปิดแล้วคุณด่าเขาไปอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรเขาหรอกนะครับทำให้รู้สึกไม่ดีเพิ่มขึ้นไป นะครับอ่าคุณอาจจะด่าสนุกปากแต่คนที่โดนด่าเขาไม่สนุกกับคุณนะ ครับโอเคอย่าลืมนะเพชรเขาไม่ใช่เพชรคุณนะครับ จะช่วยสอนอ่ะสอนได้แต่ไม่ใช่ไปด่าเขาโง่ไม่เอานะครับไม่เอาคนเขาพลาดอย่ากระทืบซ้ำไม่ดีนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ อ่าคลิปไกด์ ตู้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ไม่มากก็น้อยนะครับจะเปิดหรือไม่เปิดยังไงก็บอกกันได้นะครับจะเปิดตู้นี้หรือเปิดตู้แยกปูก็บอกกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญใครยังไม่กดติดตามฝากด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ